เพื่อนๆเชื่อไหมว่าในโลกเรามีประตูวาร์ปในชีวิตจริงเกิดขึ้นแล้วนะ มันอยู่ที่เมืองลูบลินประเทศ Poland และเชื่อมต่อกับเมืองวิสนิอุสในประเทศลิทัวเนีย พวกเขาสร้าง portal แบบเชื่อมต่อกันแบบ real time เลยแหละ วิธีทำก็ง่ายแต่เจ๋งมาก นั่นก็คือการติดตั้งจอกลมยักษ์ตรงถนนพร้อมกล้องถ่ายทอดสด คนที่ยืนหน้าจอที่ Poland จะเห็นเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นหน้าจออีกฝั่งหนึ่งที่ประเทศลิทัวเนีย และฝั่งนั้นก็จะเห็นที่ทาง Poland เหมือนกัน แม้จะห่างกันกว่า 600 กิโลเมตร แต่พอยืนอยู่หน้าจอปุ๊บนะ เหมือนจะทะลุไปอีกประเทศหนึ่งได้เลยแหละ เหมือนเป็นหน้าต่างเปิดสู่โลกจริงๆ โปรเจกต์เนี้ยเกิดขึ้นในช่วงโควิด-19 เพื่อให้ผู้คนจากสองเมืองนี้ยังคงรู้สึกใกล้ชิดกันได้ แม้จะไม่ได้เดินทาง เทคโนโลยีดีๆแบบนี้ทำให้โลกเล็กลงแบบสัมผัสได้เลยนะ ถ้าอยากรู้เรื่องแปลกๆ โลกล้ำๆแบบนี้แล้วก็ติดตามจี้ไว้นะ จี้รู้ จี้เล่า